สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่ครับ วันนี้จะพามาดูด้ามพ่นยาของผมนะ ที่ผมใช้ด้ามพ่นยาอยู่เป็นของอะไรบ้างครับมาดูกันครับ นี่หนึ่งครับ ตัวเลงตัวเลอะไรครับ มาเท่นครับ นี่ ผมก็มัดมันครับของไม่มีราคานะ ผมได้มาราคา1,000 กว่าบาทนะมาเท่นหัวด้ามเป็น หัวพ่นเป็นเซรามิกนะนี่ ดูกันครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน ปุ๊บนี่ครับเซรามิกอยู่ยังไงมาดูกันครับ นี่ครับเซรามิกอยู่อย่างนี้นี่ครับ เซรามิกตัวนี้ปรับท้ายไม่ได้นะ ปรับท้ายไม่ได้แต่เป็นผมเป็นจะเน้นพุ่งไกล ด้ามตัวเนี้ย มาเท่นตัวนี้จะเป็น พุ่งไกลอย่างเดียว ก็ประกอบคืน เอาไว้สำหรับทุเรียนต้นสูงนะ ทุเรียนต้นสูงต้องมาเท่นครับจบครับ ด้ามประมาณ คืบหนึ่ง นี่แค่นี้ครับ1,000 กว่าบาท แรงไหมก็ ใครอยากดูคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาครับใครอยากดูก็จัดให้ได้ แต่ว่าที่รู้ก็คือ แรงจริงครับ ก็สายเริ่มจะหลุดแล้วครับ ใช้งานหนักครับ พอผมเป็นทุเรียนแก่ซะเยอะผมก็เลยต้องใช้ สูงๆปรับไม่ได้ แต่ถามว่าใคร แนะนำก็ผมแนะนำเลยครับมาเท่น โคตรแรง แรงจริงครับ ผมบอกเลยว่าโคตรแรง อีกตัวหนึ่งก็หัวจรวดครับ หัวจรวดนี้ก็ใช้มา ตั้งแต่แรกผมเริ่มมาทำนะ5 ปีแล้วแหละตัวนี้160 บาทครับนี่5 ปีแล้ว5 ปีแล้วอยู่กับเขามา5 ปีแล้วสนิมเริ่มจะกินแล้วครับตัวน็อตเนี่ย <coughs> ตัวนี้ทำไมถึงใช้ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนต่ำนะ ทุเรียนต่ำต้องหัวกระสุน แต่ว่าข้อเสียคือ มันกินยาไปหน่อยนะ ก็คือตรงนี้มันบางมันไม่ใช่เซรามิก แต่ถ้าเซรามิกเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะ ได้ไกล ยาวแล้วมันจะไม่หาตัวตัวนี้มันจะบานตรงนี้เลยมันจะบานปุ๊บบานตรงนี้ออกมาเบิร์นบานปุ๊บเลยแต่ถ้าเป็นเซรามิกเนี่ยเป็นเซรามิกเหมือนตัวนี้ครับ เป็นเซรามิกเหมือนตัวนี้มันจะบานไกลข้างหน้ามันจะพุ่งไกลไปข้างหน้าแต่ถ้าตัวนี้ตัวถูกเนี่ยครับ มันจะบานมาตั้งแต่ตรงนี้เลย หัวบานมาปื้ดออกมาเลย ผมก็เลย ปีนี้มันก็ได้เรียนพอใช้ได้อยู่ผมก็เลยจัดตัวใหม่มา นี่ ครับ ตัวใหม่เป็นด้ามเสือ ด้ามเสือครับตัวนี้เป็นด้ามเสือเลย นี่ มีหม้อลม อะไรด้วยนะตัวปรับก็นุ่มนิ่มเลยครับเป็นทองเหลืองหมดเลย ผมซื้อมาในราคาธรรมดามัน 1,200 1,300 นะแต่ผมได้ส่วนลดมา 1,108 บาทนี่ด้ามเสือ ไม่กองแก๊งนะ นี่ดูหัวครับแต่หัวไม่ใช่เซรามิกนะ หัวเป็นสเตนเลสหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่คงเหมือนกับคล้ายๆเซรามิกนะครับเนี่ยดูหัวเขา นี่ ดูหัวเขาดูหัวน่าจะคล้ายๆเซรามิกนั่นแหละ แต่ ผมคิดว่าน่าจะแรงแล้วแหละ แต่เห็นเขารีวิวเขาบอกว่าแรงนะผมก็เลยลองสั่งมาดูมันก็ไม่แพงนะ1,108 บาทเองมันก็ถูกอยู่ดีกว่า160แหละผมก็เลยลองซื้อมาดูนี่ครับ ปลาเสือนี่ หม้อลมข้องน่าจะ ผมคิดว่านะ ตัวเนี้ยธรรมดามันจะแข็งนะตัวปรับถ้าเป็นตัวจีนตัวธรรมดาตัวถูกเนี่ยมันจะแข็งแต่พอเป็นตัวมีราคาหน่อยมันก็จะนุ่มนะดูครับ เนี่ยนิดเดียวเอง นี่ นิดเดียวมันก็ไหลลื่นแล้ว ใครอยากดู คอมเมนต์มา อยากดูใช้งานจริงคอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูตอน ใช้งานนะว่าจะแรงหรือไม่แรง แต่รายละเอียดงานก็ โอเคเลยแหละครับ รายละเอียดงานอะไรเอ่ยแต่คิดทีแรกนะผมจะซื้อมาเทนเหมือนกัน มาเส้นมันอยู่ที่ 1,800 บาทแต่เป็นปรับท้ายแบบนี้แหละครับแต่ว่า เรามันก็ทุเรียนสูงมันก็เราก็มีอันนี้อยู่แล้วไงแล้วก็มีตัวมาเทนอยู่แล้วผมก็เลยซื้อเสือดีกว่าประหยัดไป600ก็ได้ซื้อไอ้อื่นอีก600ก็ได้ซื้อสายซื้ออะไรอีกก็มาลองดูเสือดู ก็เสือผมเห็นเขารีวิวก็ แรง เกินคำราคานะ ผมคิดว่าหม้อลมนี่แหละทำให้แรงนะผมไม่รู้นะ โดยส่วนตัวผมก็ใครใช้งานตา ไอ้ด้ามเสืออยู่ก็คอมเมนต์ให้ดูให้ผมหน่อยว่าแรงใช้งานเป็นยังไงบ้าง แต่เนื้องานเนี่ยโคตรเนียบครับเนียบจริง เนี่ยครับดู รอยเชื่อมรอยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยก็เป็นทองเหลืองหมดนะ นี่ มันก็โอเคเลยแหละ โอเคในส่วนหนึ่งเลยแหละ สุดยอด สวยเนียบ นี่ วิธีการประกอบก็ผมก็ใช้ด้ามอะไรแหละครับผมก็ใช้ด้ามไม้ไผ่นี่แหละครับ ด้ามไม้ไผ่ไม่ได้มีเนียมอะไรหรอกมันก็เป็นทุเรียนแก่ ผมก็เลยใช้ด้ามไม้ไผ่ทุกอย่างก็ มันเบาด้วยไงราคามันก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อแล้วก็ ไม่ต้องซื้อ แรง นี่ ใครอยากดูใช้งานจริงก็คอมเมนต์มานะ นี่สวย นวลวิดวิดเลย ผมคิดว่าพวกต้นเรียนสาวๆเนี่ย มันคงจะดีนะ มันปรับท้ายได้ด้วย นะครับหัวมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พอประมาณครับ นี่ เห็นไหม ก็ดีกว่าอันเก่านะ อันเก่าก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ อันเก่าก็ ใช้เวลาก็ 4-5 ปีแล้ว ลองเสือดู เสือน่าจะแรง นิ่มมากครับ โอเคเดี๋ยวลองมาใส่กันดูครับ ใส่ดูว่า จะตั้งยังไงดี หรือจะอยู่ยังไงก็ ลองดูครับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาสายมัดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็หมุนท้ายได้ เรายึดแบบนี้ดีกว่าเราจะหมุนท้ายได้ โอเคประมาณนึงครับ โอเคครับใครอยากดู ตอนเทสใช้งาน คอมเมนต์มา อยากดูตัวไหนตัวถูกก็ทำคลิปไปดูได้ ตัว660ตัวพันกว่าแล้วตัวพันกว่า ก็ จะให้ดูได้ก็ถ้าอยากให้สุดจริงๆก็ต้องนัวมารุยาม่านะครับ 3,000 กว่านั่นโคตรแรงเลยครับ แต่ผมก็งบไม่ถึงนะผมก็ใช้กาเสือไปก่อน พี่เสือก็เอาอยู่ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเสร็จแล้ว ตอนใช้งานจริง เดี๋ยวจะให้ดู ว่าแรงหรือไม่แรง ก็มานี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ได้ด้วยนะ ว่าใครใช้งานอยู่ตัวไหน3ตัวเนี่ย แรงหรือไม่แรงก็มานี่ครับสวัสดีครับ